เลี้ยงควายยังไงให้มีเวลา สวัสดีครับผมแซมหนุ่มโบราณวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเลี้ยงควายยังไงให้เรามีเวลาไปทำอย่างอื่นนะครับผม ใครที่ไม่มีเวลานะครับเลี้ยงควายแล้วหาเวลาไปทำอย่างอื่นยากมากๆวันทั้งวันเฝ้าแต่ควายไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นเลยอ่าวันนี้ผมจะมีสามอย่างนะครับที่จะมาแนะนำให้ทุกคนก่อนอื่นเลยนะครับผม เลี้ยงควายนี้มันก็จะมีแบบสมัยเก่าแล้วก็แบบสมัยใหม่ แบบสมัยใหม่เขาก็คือเลี้ยงควายสายประณีตอะไรแบบนี้นะครับผมก็จะมีหลักการมีวางระบบวางระเบียบให้ควายนะครับเป็นหลักเป็นแหล่งอย่างดีนะครับก่อนอื่นเลยนะครับควายเราต้องมีพื้นที่ พื้นที่เลี้ยงนะครับที่จำกัดก็คือ มีเขตมีอาณาเขตในการเลี้ยงให้เรียบร้อยพูดง่ายๆก็คือ มีคอกนั่นเองมีคอกที่อยู่อาศัยเป็นหลักเป็นแหล่งอย่างดีนะครับ ก็ให้เราทำที่ล้อมขึ้นมา เป็นคอกใครไม่มีคอกก็ทำคอกซะ ทำคอกง่ายๆก็คือว่า เหมือนสมัยก่อนเลยก็คือนำกิ่งไผ่ก็ได้นำไม้ไผ่ก็ได้มาล้อมเป็นคอกอันนี้คือวิธีแบบง่ายที่สุดนะครับผม หรือถ้าใครมีตังก็ ทำเป็นคอกขึ้นมาเลยเป็นไม้ยูคาอัปเกรดขึ้นมาหน่อยก็เป็นโครงเหล็กนะครับทำเป็นคอกขึ้นมาเราจะ เลี้ยงได้ง่ายมีเวลาไปทำอย่างอื่นได้ง่ายถึงเวลาเราก็พาออกไปกินถึงเวลาเราก็พามาพักในคอกอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็หลักการอีกสามอย่างนะครับที่อยากจะแนะนำนะครับคุณจะมีเวลาเพิ่มมากขึ้นนะครับก็คือสามอย่างก็คือ สามอนั่นเองก็คือว่า อ่างน้ำอ่างอาหาร แล้วก็อ่างหญ้านะครับผมสามอย่าง เอาไปใช้กัน ก็คือเราต้องมีอ่างน้ำให้เขาไว้ดื่ม อ่างหญ้าให้เขาไว้กิน อ่างอาหารมีต้องมีให้เขานะครับผมต้องมีอ่าง เราจะมากองกับพื้นอย่างเงี้ยไม่ได้ เราจะเสียเวลามากๆอ่าเสียเวลายังไง ถ้าเราไม่มีอ่างอาหารให้เขาไม่มีอ่างหญ้าให้เขา เราวางไว้เลยกองกับพื้น ปุ๊บอยากกินก็กินไม่อยากกินก็แล้วแต่อันเนี้ย คือ ตามภาษาของควายอ่ะควายจะกิน กินแล้วก็เขี่ยทิ้งบางตัวอะไรนี่มันก็คือลกลกคอกเราอ่ะ เราก็ ดูแลยากต้องมาเก็บกวาดลกหูลกตาเยอะไปหมดความสะอาดของคอกเราก็ไม่ได้ เออควายเราก็มีสุขภาพไม่ดีเพราะได้กินหญ้าที่ปนกับขี้ปนกับอุจจาระปัสสาวะของเขาอะนะ มันก็เลยมีผลพวงหลายๆอย่างเกี่ยวกับสุขภาพควายด้วยนะครับผม อย่างดีเลยคือ อ่างน้ำก็คือต้องยกให้สูงจากพื้นน่ะ ยกขึ้นมา หรือใครจะเป็นกระมังเป็นอะไรก็ได้ให้ยกสูงจากพื้นขึ้นมานะครับ ห้าเซนถึงสิบเซนกำลังดีนะครับผม เวลาเขาขี้เขาเยี่ยวมาขี้ก็จะได้ไม่ลงอ่างมากนัก หรือทำให้สูงสักสิบเซนยี่สิบเซนก็ก็ดีนะครับผม อ่างหญ้าอ่างอาหารก็เหมือนกันต้องยกสูงจากพื้นนะครับ ก็ต้องมีให้เขา อ่าหรือถ้าใคร ไม่อยากจัดการ คือเก็บกวาดความสะอาด ที่มันเยอะมากไม่ไม่อยากต้องเสียเวลาก็คือทำอ่างน้ำอ่างหญ้านะครับ ออกจากคอกควายเลยให้ทำที่นอกข้างนอกนะครับก็คือทำเป็นแบบ เดี๋ยวผมให้ดูเป็นตัวอย่าง แบบเนี้ยสมมุติว่าเนี้ยเป็นคอกควายใช่ไหม ผมผมเป็นควาย แล้วผมอยู่ในคอกก็คือทำอ่าง อ่างหญ้าอ่างน้ำ ให้ให้อยู่นอกคอกนะครับให้อยู่นอกคอกแล้วก็ ให้เขาอ่ะยื่นหัวออกไปกินเองนะครับอย่างเงี้ยเราจะจัดการได้ง่าย เวลาเขาขี้เขาเยี่ยวมันจะไม่กระเด็นลงอ่างอ่างก็จะไม่สกปรกแล้วก็พยายามเปลี่ยนน้ำให้เขา เปลี่ยนบ่อยๆนะครับ จะดีมากก็เปลี่ยนทุกวันเลยน้ำเขาจะสะอาด ถ้าน้ำสะอาด ควายก็เหมือนคนนะครับเขารู้ว่าน้ำสะอาดเป็นยังไงนะครับ น้ำสะอาดถ้าน้ำสะอาดเขาก็กินได้เยอะควายอ่ะกินน้ำเยอะมากนะวันหนึ่งอ่ะ อ่าถ้าเขากินน้ำเยอะ ปริมาณกินหญ้าเขาก็จะน้อยลงนะครับผมอย่างเงี้ยอืม เราก็จะประหยัดหญ้ามากขึ้น ควายเราก็จะอ้วนสุขภาพดีนะครับเพราะเขาได้กินน้ำที่สะอาดนะครับผมอ่าอันนี้ก็คือ ทวนกันอีกทีนึงถ้าใครอยากมีเวลาให้ให้ทำที่ล้อมก็คือทำคอกนะครับ ทำคอกให้เขา แล้วก็ทำสามอก็คือ หนึ่ง อ่างน้ำ อ่างอาหาร อ่างหญ้าหรืออ่างฟางเนี่ยอ่างเดียวกันนะครับ น้ำ อาหาร ฟางอ่าอันเนี้ยสามอย่างไปทำซะทำที่ใส่ให้เขายกสูงจากพื้นคุณจะมีเวลาที่เหลือจากการเลี้ยงควายเยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับเอาไปใช้กันนะครับผมอ่าวันนี้ ก็มามาแนะนำวิธีการเลี้ยงควายยังไงให้มีเวลาให้ทุกคน เพียงเท่านี้นะครับผมต่อไปก็จะมีรายละเอียดเล็กน้อย มาแนะนำทุกคนอีกนะครับผมขอให้ทุกคนติดตามกันไว้นะครับที่ช่อง YouTube แซมหนุ่มโบราณแล้วก็เพจ Facebook แซมหนุ่มโบราณแล้วเราจะพบกันใหม่อีกครั้งนะครับผมวันนี้ผมแซมหนุ่มโบราณขอลาทุกคนไปก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ